สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Bow Eat Fun-o วันนี้เราได้อยู่ในร้าน
ดูดิ
เส้น วันนี้เราได้มากันครบ6คนเลย
เย่คนละคนแต่กล้องคือ
เจโล
นี่แหละเรามีเรื่องเศร้าของวงคือยงกุ๊กเราจะออกจากวง
โอ้โอ้ โอ้ดูตรงจริงดิ
โอ้
hello โอ้
แต่ละคน
โอ้
ของเขา
เฮ้ยช้อนก็ตกใจแล้ว
ใส่หยิบให้ ใครเอาบ้าง
เฮ้ยเด็ดเฮ้ยโอ้ชิดะเฮ้ยขอไม่มีอ่ะ
โอ้ปอเฮ้ย
เอ้ย
เออนี่ปล่อย
เฮ้ยโบ
แย่งเชอรี่กันนะเกิดการแย่งเชอรี่ กินไปแล้ว
แต่แยกของกูเฮ้ยเมย์จะบอกหันมาดิฟ้าเมย์จะบอกกูอมไปแล้วอะ
หลายรอบเมื่อไหร่เขาจะ
โบไม่สนใจใครกินอย่างอร่อยเลย
ตอนนี้ไอซ์เป็นตากล้องแหละมุนจองออฟ ไอซ์ไม่กลับหัว
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวหัวเราะให้ดูวะหัวเราะกับแคดู
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยหัวเราะไม่ได้อะทำไมดิ
แดตวงไม่สนใจใครเลย
จับช้อนหน่อย
มึงอย่าไปยุ่งของมันแม่งมา
เฮ้ย
นี่กินไอติมหรือเปิบข้าวเหนียวมีดูดนิ้วด้วย
แล้วก็ เรามีเรื่องน่าเศร้าจะบอกคือ
มีไอ้ผม
บางยองกุ๊กเราจะออกก็คือโบเนี่ย เราก็เลยจะประกาศรับสมัครบางยองกุ๊กคนใหม่หนึ่งคนคุณสมบัติคือมีเวลาซ้อมเต้นได้
ฮ่า
เวลาให้เรา
น่าเสียดายจังนะ
มาแล้ว
ให้ของมึงมา
ว้าวเฮ้ย
ไม่เหรอมา
ของเรามาแล้วค่ะ ของฟ้ากินน่ารักมาก พี่คะหนูเพิ่มสตรอเบอรี่ด้วย
เอากลับกันกี่โมง
เนี่ย ดูของเราดิ ของเรามาแล้วน่ากินจังเลย
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ากูแดกน่ารัก
กับอีโบโซ
เฮ้ยมึงฝ้ายมึงทำอย่างนี้ดิสมมติอยู่ในกล้องใช่ปะ ทำเป็นกัดไอติมกูอะ ทำเป็นกัด ก้มลงมาอีก
เฮ้ยก็มากไปมาให้เล่นเองมา
แกไม่ตรง ไม่ต้องเล่นแล้วกูมุกเฮ้ยเหี้ยเกือบโดนไอ้สัตว์ อุ้ยขอโทษ ไอ้มีคำหยาบด้วยอ่ะ นี่นะ ต่ำกว่า18นะ เตือนแล้วนะ
เฮ้ยมึงไอ้น้องพวกนั้นนี่ว่ะ
อ๋อค่ะ คำหยาบบานเลยนะ ต่ำกว่า18ไม่มีผู้ใหญ่เปิด ดูปิดเลยนะของเขา
เพิ่มใช่ไหม
เออ
ได้ไง
เออ
มึงใส่มึง
มึงใส่โอ้ยโบกุ๊กเกือบกินเชอร์รี่ของเราแล้ว
อย่างนี้
ไม่เปื้อน
คาราเมล
เห็นว่าเปื้อนอ่ะ เดี๋ยวก็ให้เรากินเสร็จต่อจะมาถ่ายต่อแล้วกันนะ
ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ตัวทุกคนก็มีแต่ความ
มึงเดี๋ยวมาถ่ายแนวนอนนะไอ้เหี้ยเดี๋ยว
วุ่นวาย
ผสมมั่วเว้ย
ผสมเอาทุกอย่างผสมกันอ่ะ
ผม
นี่ของในตัว แต่แดงตัวกินไม่หมด ใช่แดงตัวกิน
ตั้งแต่ของปอง
แดงตัวกินไม่หมด แดงตัวให้ป้าแกช่วย
งา
เยลลี่รสคาราเมล
ขออีกที
ของกูมีเยลลี่รสคาราเมลด้วย
ไอ้ไอ้ลองเพจด้วยนะเฮ้ยเมียจะบอกเฮ้ยเมียจะบอก
มึงเป็นผู้หญิงสาวเลยเนี่ย
มึงเงินทั้งเป้า
มันนำเลยยองเป้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่เอาไม่อยากกินหน้าไม่สวย
เฮ้ยเอาโว
อร่อยว่ะ
เยลลี่รสคาราเมล
จับถ้วยว่ะ
เออว่ะกินไม่อิ่มว่ะ กูจะอ้วก
เครื่องบินมาเครื่องบินมา
เข้าปาก
เขาทำเขาทำ นี่บอกแต่ก็ไปออกตูด
ตอนนี้บรรยากาศรอบร้าน
เครื่องบินเมื่อกี้เข้าทำออกตูด
ตอนนี้บรรยากาศรอบร้านเต็มไปด้วยโรงเรียนสตรีนนทบุรี
เรียนได้มันเรียนแล้วอะ
เต็มไปหมดเลย
ให้ลูกนิดหน่อย
แต่ตอนนั้นไม่ใช่นะ
ของมึงมันไม่ได้แดกแล้ว
ตอนนั้นเขาเรียนสตรีนนท์หรอ
โอ้ยเลย
ฮยองฮยอง โอปป้า พิกกะแบ
ฝ้ายกินดิ โมดูไอ้ฝ้ายกินดิ
เล่นก่อน
คือของกูแต่อีฝ้าย
เล่นก่อนเล่นก่อนู
อ ตอนละฝ้าย
เล่นก่อน
ไฟเลียก็ได้นะ
เฮ้ยไปจ่ายตังค์
เหลืออะไรอะไร
ของมึงอันไหนอะ
ไปจ่ายตังค์กัน
ตัวละ
จะแดกลงไหม
แต่ตัวไม่ได้กินนะใช่ตัวไม่ได้กิน
หมดแล้ว แต่ตัวไม่ได้กิน ตัวกินนิดเดียว
ป้าฮยองใจตัง
ตอนนี้เราจะเดินทางไปจ่ายตังค์ นะทำนะแป๊บนะ
เฮ้ยเชโลเป็นสิวแหละไม่อยากให้ใครเห็นหน้า
พร้อมนี่
น่าเกลียด กินอิ่มไปแล้วเหรอ
บรรยากาศในโต๊ะของ6คนซกมกมาก
เฮ้ยปังหันมาดิเฮ้ยอย่าเพิ่ง กูทำตุ๊กตาอีฟ้าเพื่อนช็อกโกแลต โมขอว่าหน่อยขอกล้องหน่อย
ทำไมไม่เก็บจาน
ตอนนี้ก็พวกเรากำลังกินเสร็จแล้วก็กำลังจะออกไปข้างนอก ไอมา ตอนนี้กำลังจ่ายเงิน ฟาโร่ยิ้มมาสิ ไอ้นี่ นี่นะคือสิ่งที่จงออบชอบเล่น จงออบชอบเล่นมากเลยนะ
นี่ทำท่าหุ่นยนต์ให้ดู
ใครอะ ทำหัวเซโร่ไปไอ้หัวเซโร่
เดี๋ยวเราไปข้างบนตอนนี้ก็พักก่อนแล้วกันนะ ฮัลโหลรายงานตอนนี้ก็มาอยู่ข้างบนแล้ว อยู่ข้างบนแล้ว
อย่าเดินไปตรง
ตอนนี้ฟอลโล่เป็นสิวไม่อยากใครเห็นใช่ไหม วันนี้ ยองแจเราจะพาไปกินของฟรี
นู่นอยู่นู่น
มึงนี่ไง ซื้อไปย้อมสีผม
เฮ้ยอยากทำอ่ะ คาวาอี้ด้วย เฮ้ยเขาอยากได้อันนี้299ตังค์ไม่พอว่ะ เดี๋ยวนี้กลับไปต้องตัดผมเฮ้ยบ้านมาของกล้อง วันนี้ฮิมชันจะไปทำผมทรงใหม่
โอปอดำอ่ะแป๊บนึง ดำมากเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมภาพมันดำไม่ภาพมันดำเอามาพูดตอนนี้ไม่ดำ มาพูดดิ
ตอนนี้วันนี้ฮิมชันกลับบ้านไปฮิมชันจะตัดผมแล้วทำผมทรงใหม่
เฮ้ยดำอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเอาปอทุเรศ เฮ้ยอันนี้ห้ามดู
เฮ้ยเอาของกล้อง
เฮ้ยไม่เอาห้ามดูทุเรศ
มันเป็นยังไงที่ไม่น่าดูเลย
อย่าดูห้ามดู
นี่คือเสื้อผ้าของโอปอ
มันก็ใช้ได้อยู่สี
โอ้น่าใส่เลขวันสงกรานต์
เฮ้ยมึงใส่ได้เหรอทวง เฮ้ยเขาเชื่อแล้วว่าแกใส่แต่ไม่รู้ว่าแกใส่ได้หรือเปล่า เฮ้ยเล็กกูเคยกิน
อันนี้
กูเคยกิน
อันนี้ชอบ
เฮ้ยคิสแคส ชิมน้ำ อาหารพ่อมึงอะไฟ
แมวมีโอมีแมวต้องมีโอไม่ต้องมีพ่อมึงทำโอป่ะไฟ เฮ้ยตุ๊กตา
พันกว่าจ้า อุ้ย
ยกใจพวกเราขายหน้ามาก999เองไม่ดู999มึงทำพังปัญญาจ่ายมาตัว นี่นะคะทำโลนลองแตะ
อะไรเชี่ย
เฮ้ย
แกลอง
พี่เจ
นี่คือมุมที่เราอยากเล่น
นี่แหละสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ด
บอร์ดพี่บอร์ดเลย
สเก็ตบอร์ดแกโคตรอยากได้เลยเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน
ให้พ่อมึงขายเถอะ
เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน
เราจะให้พ่อมาซื้อให้ สักวันเถอะมันต้องเป็นของกู
สักวันเดี๋ยวกูเขียนในเซโร่เชื่อปะกูอุดมค่ามานิด
ลานารา
เฮ้ยใครดูไอ้นี่บ้างเดี๋ยวก้าวอุดมค่ามานิด อุดมค่ามานิดโอ้
เดี๋ยวมันจะมีสองอย่างกูจะตัดสินใจซื้อตุ๊กตาให้มึงหรือกูจะซื้อสเก็ตบอร์ดให้ตัวเอง
โอ้ โอ้ โอ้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 แม่นแท้อะโอ้แม่นแท้
แท้เหรอ เดี๋ยวดูนะกูจะซื้อตุ๊กตาให้มึงเมื่อกี้มันไม่เห็นใช่ป่ะไอโบแม่งมากระแทกไอ้นี่เว้ยกูเล่นให้ดู เอาดีๆดิโบ ชอบ
เจ็บ
แบบเซโร่เลยป่ะ
มึงเอาไว้ดำน้ำ
นี่ทำอะไรดูฟ้านะ อย่าทำพอถ้ามึงทำอะไรป้าเขามีกล้อง
เฮ้ยไปเถอะ โอ้โอ้ชิงจ้า ย่า
โอ้โหแม่นลูก เก่งมากเวลาลงสนามมึงไม่เห็นลงเป็นห่วงเลย
มึงรถไฟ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 
แมว
รถไฟรถไฟรถไฟ
BBR บุกบิ๊กซี เฮ้ย ทอด BBR บุกบิ๊กซีเว้ย
โอปออะไรอ่ะเฮ้ยมึงเนี่ย
ไม่นิ่มเลย อยากให้กระจก
เฮ้ยไม่รู้ เฮ้ยอย่ายุ่งกับเมียเขาสิตวง
เฮ้ย
วันนี้มาซื้อพัดลมตรงเนี้ย
ใช่ไหมให้อารมณ์ตัวนะ
แม่เอาสีเขียว
นี่สีเขียวสีเขียว
สีเขียวนู่นนู่นอันนี้กูเอาอันนี้แม่เฮ้ยเต้นดิ
เด็กเกิดน้ำจานเดียวมันบอก
มันก็โอเคอยู่
ที่ดู ยัง
เฮ้ยไม่ดีไม่ดี อะไรกัน
อุ้ยโอ้โหวันนั้นเจอไอเนี่ยด้วย I am the beat วันนั้นเจอ I am the beat ตรงนั้นอะตรงเนี้ย
Generation Nation feel like
โอ้เห็นไหนยัน
You know my girl.
ไปละอาย
เฮ้ยต้องเป็นโมเซ่
นกพิราบ ไปเสื้อผ้าเด็กกัน
เฮ้ยมึงไปเสื้อกล้ามไปดูเสื้อกล้ามเหมือน
เดี๋ยวเดอะบอยเอ้ย
ขึ้นเดอะบอยใหม่ ขึ้นเดอะบอย แม่ขึ้นเดอะบอย
มันจะเล่นซ้ำเว้ย
เนี่ยเดอะบอย เดอะบอยกู
เล่นเพลง
อเมริอุ้ย
กูตกใจ
ยืนขึ้นเลย ไปไหนไปไหนแกดู Angry Bird
กูมาชี้หน้าแม่
เฮ้ย Angry Bird อะไรรองเท้า
เฮ้ย โอ้ยืนขึ้นเลยเนี่ย
อ่ะอียอตรงไปอียอ
เฮียกูเห็นแล้วนึกถึงน้องนภัสทันที เห็นแล้วนึกถึงน้องนภัส เฮ้ยถ้าเกิดน้องนภัสเข้าไปดูแล้วเขาบอกใครนินทากู นี่ตัวเขาอยากได้ตัวนี้ ตัวเขาอยากได้ตัวนี้
เจ้าตัวเนี้ยมาแบบ
พัน
นี่ฟ้าหน้าเหมือนตวงไหม
เหมือนมาก เฮ้ย
มันก็น่าสนใจอยู่
ทำไม เฮ้ย เฮ้ยชอบเพลงเนี้ย Will you marry me? Will you marry me? ฉันรู้ใจจะ ลงเจอคนนี้ตลอดไป Will you marry me? Will you marry me? เจเธอทั้งฉันและเธอ มีใจกันไว้จนวัน เมื่อกี้เราก็ได้วิ่งหนีโอปอก็ยงแจมา เฮ้ยเหนื่อยมากเลย เหนื่อย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไอ้มาอยู่นู่น ไม่รู้ กูไม่รู้กูก็วิ่งตามมัน โอ๊ยโอ๊ยปวดท้องอะ เหนื่อย ไม่รู้สึกอะไร เดี๋ยวก็อยู่ไปก่อนสักวันหนึ่งขอพักหายใจก่อน
อียอซื้อไปเลย
โอ้ เอาไปแทงใคร กูแทงมึง เนื้อกูยังหนากว่ามึงอีก
ไอ้มาสู้กันมา
โอ้โห
ไอ้สู้กัน ไอ้เอามาสู้กันหน่อยดิ
สงครามสตาร์วอร์ด้วย
มาสู้กันก่อนดิ
ฟ้าเรายืนสงบเสงี่ยมมาก เฮ้ยมึงทำอะไรกันอ่ะ
ดูวิธีเก็บนะ เราหยิบมาเมื่อกี้ใช่ไหมเราเก็บแบบนี้เว้ย เห็นนะเห็นนะเห็นนะ อุ้ยพี่เขาอยู่กันนี่ เขาอยากได้ตัวนี้กลับบ้านนะฟ้า
ซื้อดิ ไม่มีตังค์
มักแน่ละ
นึกว่าทำมาน่ารักเหรอโบ ยังไงมึงก็ต้องออกแล้ว มึงให้มึงเข้าวงได้กูซื้อให้
มักแน่เราไปกันเถอะ
ปีไม่มีเสียง
หน้าแขวนคอ
นี่มัน ปลานะลูกปลาแม่ปลาลูกปลาแม่พาไปกินติม
วีวอวีวอพี่
เฮ้ยเฮ้ยพอเลิกเล่น
ไอ้น่าเล่นว่ะ
มีเดินมาเถอะนะ
ฮัลโหล
เฮ้ยเดินมานี่
เมื่อกี้กวางซื้อตอนเด็กเคยเล่นมากกูซื้อแม่ซื้อได้ทุกคน
โอ้ชินจ้าอุ้ยอีตรงอีกระโปรงตัวนี้มันกระโปรงตัวนี้ขาดนี่หว่า
อะไรนะ
เฮ้ยเนี่ยไม่อ่ะ สมมติถ้าโคบิ๊กแบงเอาไม้เนี้ย ซื้อมาใช้
ปลาสะดุด
เออไปสะดุดอ่ะเยอะ
มาเยอะแยะเลย
เออ
เมื่อกี้แพง นี่ใช้นี่หว่า150 บาทเอง เมื่อกี้200กว่าบาท หรือมึงทำไมเราไม่ซื้อไอเนี่ยไอแบบห้องคอมอะไม้ที่ไร้สายแบบไม้ติดหูอะเฮ้ยใส่รองเท้านี่คือเต้นกัน
ใส่เท้าเต้น
ไม่วะ
มึงไอ้กางเกงตัวนี้มันเป็นเกงสักดา มึงเฮ้ยกระโปรงนี้มันเป็นกระโปรงสักดา มึงดูดิกระโปรงตัวนี้มันขาด
ไอ้เมื่อกี้เจ้าคนนั้นทำอย่างนี้
กระโปรงเราขาดอ่ะเออกระโปรงขาด อะไรมึงใส่โปมึงใส่อีเต้นเหรอ
เฮ้ยแกใส่เท้าส้นสูงเลยกันบ้าง เฮ้ยดีเหมือนกันนะเว้ย
ตอนนั้นเนี่ย โอ้โหเนี่ยค่ะคนเก่งช้า
เด็กเคยใส่กูใส่แล้วก่อนกูชอบมาใส่ส้นสูงที่เนี่ย ทำไมอยู่ด้านนู้น ต้องใส่ส้นสูงอะอยากได้ส้นสูง
เฮ้ยลงเอาเข้าไป
ไหน
ถ้าจะมีเยอะขนาดนี้นะ
ตอง
นี่เป็นส้นสูงเหรอ
มึงมานี่ดิ โอ้โหเดี๋ยวส้นหัก เอาไปมา
ยังไม่ถึงเวลาก็ได้ไปไหนแล้วอ๋อ
รู้สึกตกใจเล็กน้อย
ใช่
นี่
ว้าว โอ้ชิจ้ะ ถ้ามึงจะใส่อันนี้เต้น
โอ้โห ไม่บอก บ้านกูมีเต็มเลย
ส้นทีน
เฮ้ยรองเท้าคู่นี้เหมือนของพี่แจงเลย ของพี่แจงเลย
โอ้รองเท้าสวยจัง
ไอ้ฟ้าโลก
EGD
ลายอย่างมึงใส่นี้
ถ้ามันรัดข้อขึ้นมาหน่อยจะสวยมากเลยเว้ย
ห้อง
ยาว
มึงไอไปดูหนังกัน
หนังอะไรอ่ะ
การ์ตูน ตาที่อาขาไปดูเกมกัน
เฮ้ยไปดูหนังกันดูเกมด้วย อยากเล่นเกม โอ้หนังเขามีหมด ไอแอมซื้อแล้ว
ไม่มีเหี้ย
ไม่เห็นมีหาเลยคนเสียดายตังค์อ่ะตอนซื้อไปอ่ะ
เฮ้ยแต่แบบมึงโอปอ
โอ้ยฟ้าเล่น
ไม่มีอะไรให้ดูเลยเหรอ ฝ้ายซื้อเกมมาเล่นไหม
ไอ้เขารู้ว่าแกชอบนะเว้ย โอปอเดี๋ยวพี่ ว่าตกลงไปเป็นอาหารได้แล้วหมูหมูย่างหมูทอดหมูหันแต่ตัวฉันไม่ใช่หมูป้าหมีเออมาแล้วแบบเนี้ย
เป็นนาฬิกาใช่ไหม
ไม่รู้แต่กูรู้ว่ากูสนุกมาก
ได้นึกว่ามองได้แต่อย่าชอบ
อูริโกวันช็อตโอ้ฟอร์บี้
เฟอร์บี้พ่อง มึงรอไปหาพวกนั้นก่อน
อย่าบอกมันไว้มันเหนื่อยมันจะลง
เพลง ไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยมึงลงไปเล่นเกมกันดีกว่า
อืม โอ้ยดูอันนี้ดีกว่า
อะไรอ่ะมัน
ซูเปอร์จูเฮีย
จุ๊บ มิสเตอร์ซิโคเวอร์ชัน
เฮ้ยมึงนี่โง่เนอะ โง่กันจริงๆ
ว่านชอบหน้าจอใหญ่ๆ ไม่บอกกู
มึงมาแล้วดับเลยจอบ้านเขาใหญ่กว่านี้นะจอบ้านเขาก็ใหญ่กว่านี้นะ
ดับเลย
เออใช่
บ้านกูก็ใหญ่กว่านี้
บ้านเขาปลูกเขาเพิ่งซื้อไปเอง
โอปอเฮ้ยลงไปเล่นไอ้นี่ดีกว่า
โอ้
เจจารากะ CL เย่ CL
นี่มันเข็มขัด WWE นี่
เฮ้ยวงเราเป็นนั่นเนาะวงเราเลิฟค่าย YG
ชอบนี่ปักบอมกับดาร่าน่ารัก
ไม่ CL น่ารักกว่า
CL มีสิวเซียนด้วย น่ารักนะเราอ่ะ
ว่าอย่าเต้นใจเย็น
แต่เรานึกถึงบิ๊กแบง นึกถึงนั่นนึกถึง GD อ่ะไอ้นึกถึงนั่นแดซอง แดซองแดซอง
ในการเซชั่น
เปล่าท็อป
บอม
แต่ชอบกินข้าวโพด
โอ้ my god โอ้ my god
เคยดูการ์ตูนเรื่องนั้นเปล่า
เคยดูใช่มันครบเลยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่มันพี่เติร์ดนี่หว่า
ไม่โค ไปไม่ได้เว้ย
จิน
จีนด้วย
โอ้ยกางเกงเหมือนที่ฝ้ายใส่อะ
โอปอใช่ปะ
ถึงนี้ถึงนี้ถูกต้อง
ไปเถอะ
แต่ยัง อันนั้นก็ตรงนี้ไป
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเดี๋ยว
จำได้ท่อนเนี้ยแดซอง
เนี่ยฝาแฝดแดซองเหมือนแดซองมากเป็นแดซองเวอร์ชันผู้หญิงอะ
เหมือนบ้างอ่ะ
ไปเถอะ
ลงไป
그 새끼 뭐야 내게 못 참니 뭔 거야 그 새끼 뭐야 내게 못 참니 뭐야
เฮ้ยฟ้า ไปเล่นของเล่นกัน
있을 거야 넌 그 사람 얘기랑 기대 부캐 부여
เฮ้ยข้างหน้าสามข้างล่างสามดิ
ทำไมเซียวจะสวยลูกออกมาหน้าตา
เฮ้ยเดิน เนี่ยเกะหาผู้
ไม่มีข้างหน้าตัวถ่ายอะไร ไม่มีข้างหน้ากลัวถ่ายใคร
ใครเป็น
ตัวอยู่ข้างหลังกัน เออไม่ใช่ Baby มา
สารังหันดา
Oh baby 사사는 만에
ฮัลโหลแม่ขา ฮัลโหลอยู่บิ๊กซี
เนี่ยก็จะลงมาข้างล่างอีกแล้ว เดี๋ยวลองลงมาข้างล่างก่อนแล้วค่อยมาถ่ายใหม่ นี่เราก็ลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง คราวนี้ก็ไม่มีใครพูดอะไรเลย โอ้บูเลเล่ ฮะยูยองแจเราอยากได้กีตาร์
Taken two
เขาดูหมดเรียบร้อย อุ้ย
อัลบั้ม BAP เมื่อกี้ในร้าน ตัวในร้านมีอัลบั้ม BAP ด้วยแหละ
เขาเข้าไปแล้วเขาห้ามถ่าย
โอ้ได้เขามี iPad ที่บ้านไม่ใช่เหรอลูก
เฮ้ยไอ้ มินิ
ไปเถอะเต้นรายการ
มินินี่น่ะ
ตั้งแต่กูทำ iPhone 11
พี่โกโก้มาทำไอ้นั่นน่ะ iPad ร่วง iPhone 4หายเย้เก้
พี่โกโก้ พี่โกโก้นะ
รักษาพี่โกโก้รักษาตัวเอง
โอ้ชิจ้ามายีโดนมือเขาทำไมอะตัว
แต่ตัวจริงไม่ค่อยคุณหนูเลย
โอ้ยอยากได้แว่น
โอ้โหเนี่ยนะ
ไม่อยากได้แว่นข้างหน้าไม่อยากได้แว่นข้างหลัง เฮ้ยมีแว่นแอปเปิลด้วยอะเหมือนจีเลย
ฟ้าหมวก
ฮะ
ดงหมวกมึงกูไปซื้อที่สุพรรณเท่าไหร่ป่ะ150เอง
วันนี้เราก็อยู่ที่เกม
มือกัน
อะไรหรอ บอบเล่นหน่อยกูว่า
ไปไหน กูเล่นไม่เป็นว่ะ
จิ้ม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 
บอกให้อันเนี้ยมันน่ามันมาก
ไปเสียดกันเปล่า
ไม่เอาตังค์หมดแล้วเดี๋ยวว่า
ไปดูของเฉยที่นี่ค่ะ
ไอ้เล่นหมดเปล่าไม่เอา เนี่ยน่าเล่นนะหนูด้วย
จะเล่นเกมก็ปิดรายการก่อน บอกด้วย
เราปิดรายการแค่นี้สวัสดีค่ะ